รัฐบาลรัฐลึกทั้งหมดจะล้มลง ประมุขของรัฐลึกจะหนี ความมั่นใจจะหายไป อี บี เอส ฉุกเฉินจะถูกเปิดใช้งาน ความโกลาหลจะแพร่กระจายไปทุกภูมิภาค มันอยู่ได้ไม่นานหรอก เพราะมันคือความชั่วร้ายจากมนุษยชาติ เพื่อทำลายความดี ไม่มีอะไรคงที่ แต่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น คำถามเดียวคือ คุณพร้อมสำหรับอะไรแบบนั้นหรือยัง คุณแค่ต้องมีความเข้มแข็งทางจิตใจ เพื่อให้สามารถแสดงออกได้อย่างง่ายดายและใจเย็น นี่ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการเตรียมพร้อม เพื่อที่เมื่อคุณไปถึงมัน คุณไม่ได้อยู่ในความวุ่นวาย ไม่เช่นนั้นคุณจะไม่รู้ว่าต้องทำตัวอย่างไร และความตื่นตระหนกของคนอื่นอาจส่งผลต่อคุณ เมื่อมีสงครามทางจิตวิทยาเกิดขึ้น ดังนั้นการรีเซ็ตโลกจะเล่นทุกอย่างในแบบที่พวกเขากำลังวางแผนไว้ คุณสามารถทำใจให้สบายได้โดยไม่ต้องกลัวหรือตื่นตระหนก เพราะจำไว้ว่ามันเป็นเสมือนภาพยนตร์ และมันก็ยังเป็นหนัง ด้วยเหตุนี้เรารู้คร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นสิ่งเดิมๆเสมอ แต่ครั้งนี้มันจะเป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายของปีศาจ ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง สนุกกับการแสดง